สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน มื้อนี้พบกับผม บ่าวยศคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาขึ้นภูมาหาเบิ่งเห็ดพี่น้อง เพราะว่ายามนี้เห็ดก็ยังออกอยู่วันที่วันที่สามตุลาคมพี่น้อง เดือนตุลาเห็ดละโงกก็ยังออกอยู่ข้าเจ้ามาเมื่อเช้านี่ก็ได้อยู่พี่น้อง ก่อนสิมาหาเห็ด เอาแมงคามพี่น้องนี่แวะมานำทางเอาแมงคามนี่ มาเอาแมงคามพี่น้องเลย ขึ้นมาเมื่อเช้านี่แวะมาเอาแมงคามพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่พี่น้อง ทางนี้เอิ้นแมงคาม หรือแมงแมงผักผ้าบ่ ลางบ้านก็เอิ้นแมงผักผ้าแมงคามพี่น้องเลย ได้ประมาณซาวกว่าแล้วพี่น้องแมงหูกวางแล้วแต่พื้นที่ตำแหน่งใดสิเอิ้นพี่น้อง เดือนตุลาคมเห็ดก็ยังออกอยู่พี่น้องเอ้ยเห็ดละโงก บรรยากาศเทิงภูพี่น้อง ไปบัดนี้พา ขึ้นไปรอลุ้นกันว่า สิได้บ่เห็ดเป็นจั่งใด <laughs> ติดตามนะพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องหลังจากที่เฮา ย่างขึ้นมาเทิงภูพี่น้อง เป็นบรรยากาศเทิงภูพี่น้องเป็นก้อนหิน สลับซับซ้อนมาหาเก็บเห็ดอยู่ น้ำโกข้างพี่น้องเลยนี่โกข้างแบบนี้เลยนี่ มันสิออกอยู่ตามเงามันนั่นแหละพี่น้อง เรามาพ้อสองดอกเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกขาวพี่น้องพ้อแล้วสองดอกมาเบิ่งว่าสิงามบ่ ฮะ
หวานบ่เลย
ใส่ โอ้สองดอกพี่น้องเลย นี่ดิ นี่พี่น้องนี่
ดอกขาว นั่นเลย
อันนี้ก็
โอ้สามดอกในหินน่ะดิ
สามดอกนี่เด็กตัวหนึ่ง
ในหินน่ะนะนี่ดิ
นี่พี่น้องนี่
ไม่ได้เอามีดมานำ
ได้แล้วพี่น้องสองสามดอกมื้อนี้ หลังจากที่เฮาย่างขึ้นมา นี่พี่น้องเห็ดละโงกเซาะขี้ดินออกนะ
หามีด
ย่างหาเลาะเบิ่งไปเรื่อยพี่น้องเลยแถวนี้ล่ะ โอ้มันหักหน่อยเนาะ
อืมฮะ
เอาไป สองดอก
นี่นะหัก
หักเอาเลย ใต้ก้อนหิน บ้านเมืองเขาเจ้าลงเฟซเห็นเห็ดปวก หลายพี่น้องแต่ว่าอยู่พี่เห็ดละโงกออกพี่น้องเลย
มันเป็นอันนี้เนาะอันนี้เนาะ
สองดอกโอ้ อย่างงามเลยพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องไป ไปลุ้นกันต่อบานนี่ว่าจะเป็นแบบใด <laughs> สงครามยังไม่จบแล้วพี่น้องเด้อย่างหาไปเรื่อยพี่น้องเลย กับ
ไข่มัน
ใส่
เป็นไข่มันนี่นะไข่เห็ดละโงกเลยนี่เนาะ
ใส่ไข่
มันนี่บ่นี่บ่แม่น
โมแมนไข่
บ่แม่นไข่
มันออกอยู่กกข้างน้อยแบบนี้แหละพี่น้องเนี่ยกกข้างกกสีกกข้างพี่น้องเลย ย่างขึ้นไปเรื่อยหาเลาะนี่แหละพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาย่างขึ้นมาเรื่อยๆย่างหามาเรื่อยๆพี่น้อง มาเห็นไข่เห็ดละโงกพี่น้องเลย มันกำลังสิออกพี่น้องไข่ขาว เห็ดละโงกขาวจะเห็ดละโงกเหลือง
ขาว
เดือนตุลาคมย้ำอีกพี่น้อง วันที่สามตุลาคมหลังจากที่เลขออก หกหกเก้ากับหาศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาหากินเพชรบัดนี้เห็ดออกพี่น้องนี่ได้ไข่มันนี่นี่มามาเบิ่งพี่น้องนี่ มากินมาไหม นี่นี่นี่ กำลังโผล่เลยพี่น้องเลย กำลังโผล่พี่น้องนี่ นี่ นี่จะไข่นี่
โอ้สองไข่
นี่ดิ นี่นี่ให้ใบใบใบไม้นี่
น่ะ
เห็นว่าพี่น้องนี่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  มากิม มันเป็นเห็ดละโงกเหลืองบ่อยู่นี่
ละโงกเหลืองละโงกขาวอันนี้มันกำลังเป็นเสื้อนี่จะออกนี่
เอาไว้ไว้
อืม
อยู่นี่ได้สี่ไข่พี่น้อง ไข่เห็ดละโงก เดือนตุลาคมน้ำท่วมทางอื่นน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ต่อทางกาฬสินธุ์เห็ดละโงกออกเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่บ่นะ
พอดีแกงละ
เป็นกำลังใจพี่น้องผู้ถือน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อีกสองไข่พี่น้อง
อันนี้ไข่เล็กไข่น้อยมาเนาะนะเนาะว่าเอาละอันนี้
ใส่ แต่ยังว่าเปิดเคยเห็นบางอย่างนี่นี่ดิ
นี่ไข่หนึ่งอันนี้นะนะ
เออเห็นดิ
ไข่ใหญ่แท้ นะ
นี่พี่น้อง ไข่เห็ดละโงกขาวบ่
ละโงกขาว
ขาวหรือเหลืองวะ มาที่เป็นขาว
ผมไว้
เดือนตุลาคมเห็ดละโงกออกพี่น้อง <laughs> นั่นนะไข่หนึ่ง บุคคลเพราะว่าเอาคลิปเก่ามาลงมาแมนเด้อพี่น้องเด้อ
มีพวกขาเลยเนี่ย
มื้อนี้วันที่สาม ตุลาคมหลังจากเลขออก หกหกเก้ากับหาศูนย์พี่น้อง
ไม่ไข่
ย้ำให้ฟังปฏิบัติเสือกันโอ้ไข่ใหญ่เนาะ
นี่นะ
ใหญ่เติบพี่น้องไข่มันนะพุ่นนะ มานี่พี่น้องนี่
หมูหนึ่งเนาะนี่เนาะ
อืม
นี่เด้ไข่หนึ่งอู้ไข่ใหญ่เท่านี้ขนาดสองไข่ขนาดน่ะขนาด
ใส่ อ๋อที่ตัวพี่น้อง
ขนาด น่ะ
ย่างย่างไปย่างมาบ่เห็นเลยมันก็โลกขาวๆนี่
ดูนะ หมูไข่ใหญ่งามใช่ไหมอันนี้
บักใหญ่เลยพี่น้องไข่นี่สองไข่พี่น้อง
โอ้ สามไข่สี่ไข่คุณน่ะ
จะไข่
สี่ไข่
สี่พี่น้องเลยมองเดียว อยู่หันสี่เป็นแปดเก้าสิบได้สิบไข่พี่น้อง
โอ้แมงไข่น้อยเด้อ
ห่างกันระยะ ห่างกันระยะแค่ แค่สองสามเมตรพี่น้องเลย ถ้าแม่นดอกใหญ่เนี่ยบ่ห้วย
เตรียมยังแล้วเนาะ
ได้หมอแกงบักใหญ่พี่น้องถ้ามันมันใหญ่
พูดอ่ะ
แม่พี่น้องสามไข่ ก็บรรยากาศทั้งภูทั้งผาพี่น้องโฮมเจ๊กโฮมหั่งพี่น้องเลย
จะได้หาอีกอยู่
สิได้หาคักๆอยู่พี่น้องเพราะว่าหา หาแค่สัวข้าวอันนี้อีกสองไข่ นี่พี่น้องนี่
อืมสองไข่
ไข่เห็ดละโงก
เออพุ่นน่ะ
สาม
สามพุ่น
ไข่น้อยบุญไข่ใหญ่
สี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่น้อยแล้วบ่น้อยแหละ
เคลียร์เพิ่ง
บ่น้อยแล้วนี่ มันออกในขี้ดินทราย
ถมไว้ มันออกตลอดพี่น้องอยู่นี่ ถ้ายามเห็ดละโงกละมาโลกครับพี่น้องบอลนี่ ถ้าเขาว่าเห็ดละโงกออกมาเนี่ยได้โลกพี่น้องเลย สถานที่มองนี้
นี่ที่เห็ดผึ่ง
ใส่ ในเห็ดเพิงพร้อมบ่
อืมนี่ที่เห็ดผึ่งเคยเห็นไหมเห็ดผึ่ง
อืมเอาเก็บบ่เห็ดเพิงก็ได้ ป่าหญ้าเพกพี่น้อง ให้มันเทิงมืดฟ้ามาพี่น้องพุ่นนะ บรรยากาศทั้งภูโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย แดดก็ร้อนคาดว่าฝนนี่ตกค่ำมื้อนี้ เอาหาอีก หาน้ำปลาหญ้านี่แหละมันออกมันออกตลอด ตั้ง ทางอุบลทางขอนแก่นน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ทางสารคาม ทางไชนาท สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาสิท่วมแล้วพี่น้อง
อันนี้นะเอาไว้แม่นบ่
อืมเอาไว้ซะ เพราะว่าทางกาฬสินธุ์มื้อนี้ ปีนี้บ่ทันได้ท่วมพี่น้องท่วมอยู่แต่ว่าบ่บ่หลาย เขาก็เจ้ากำลังงาม ที่ต้นแต่เพิ่นหมองน้ำท่วมพี่น้องเขาท่วมเขาน้อยย่ำนี่เขากำลังม่านที่มาท่วมเนี่ยโอ้เสียหายหลายพี่น้อง เป็นกำลังใจพี่น้องเด้อ พี่น้องฟังไทยฟังลาวสปปลาว ทุกจังหวัดทุกพื้นที่พี่น้องเป็นกำลังใจให้
เบิ่งแล้วก็กดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ทางกาฬสินธุ์เฮาก็ เฮ็ดละโงกออกพี่น้องหาอยู่หากินน้ำพุแบบนี้แหละพี่น้อง เป็นพื้นที่ที่ราบสูงพี่น้องน้ำก็บ่ค่อยท่วมมาได้ดอกทางนี่
ได้หมู่เดียว
ได้
ได้หมู่หนึ่ง
ได้หมู่หนึ่งพี่น้อง
นี่
มาพี่ พี่น้อง เห็ดละโงกไข่มัน ไม่แต่ขี้ดินเนาะสกปรกแต่เนาะอันนี้
โอ้ยขี้ดินไม่ได้ปาด
เอาสำนีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหายางต่อเพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเดี๋ยวสิบ่ทันการพี่น้องเลย
เจ้าสิปาดออกก็ได้
ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาย่างขึ้นมา เรื่อยๆกับบรรยากาศทั้งผู้พี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเห็นเห็นเห็นละโงกงาม ฝนตกพี่น้องบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ดอกบักใหญ่พี่น้องงามงาม ฝนตกพี่น้องเอ้ยไหลไปแล้วละขี้ฟ้านี่ก้อนนะ ฝนตกพี่น้อง <laughs> ย่างขึ้นมามาเบิ่งอีกหมองนี่พี่น้องเอ้ย เห็นคือเก่าพี่น้องสองดอก
ไม่ใส่
เห็นดิ
นี่บอก
อืม
โอ้คืองามแท้อันนี้ มันมีไข่มันบอก
เห็นดู จัก พี่น้องในดอกหนึง ในดอกหนึงพี่น้องสองดอก เห็ดละโงกขาวพี่น้อง
เคยออกได้ไหมนะ
เมื่อกี้ก็ได้เห็ดละโงกเหลืองหน่อย นี่เห็ดละโงกขาว โพนนี่เป็นเห็ดเถาไข่พี่น้องเลยเห็ดเถาไข่สิออกอยู่บอนนี่แหละ แต่ว่า มื้อนี้เห็ดเถาไข่บ่ออกออกเห็ดละโงกพี่น้อง สองดอกงามๆเนาะ
นะรู้ซะ
อืม
ที่เอาขี้ดินออกก่อน
นี่แหละพี่น้องเห็ดเถาไข่กกบกกนี่พี่น้องเนี่ย ออกอยู่นี่แหละ นี่พี่น้องเบิ่งเห็ด ละโงกดอกงามๆพี่น้องนี่ ดอกก็ใหญ่เลยพี่น้อง ตอนเห็น ฝนตกพี่น้องเลย <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องโอ้ตาสอนครับ งามด้วยพี่น้องเนี่ยเป็นล่างแกงเนี่ยห้วย เสียบระวังลง
มันหักเลย
ฝนตกแล้วผัดแดดพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยพุ่นนะ
งามได้หมูหนึ่งเนาะ
แดดสิล่มสิตายมื้อนี้ฮ้อนคือกัน
ถ้าไข่อยู่นี่มันบ่ออก
เห็ดทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดละโงกออกพี่น้องโอ้ย หาเบิ่งคัก
หาไม่ไข่เลย
พาพี่น้องลุยต่อบัดนี้สวยมาผัดแดดฮ้อน ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาเก็บเห็ดแล้วเรียบร้อย พักกินข้าวเที่ยงพี่น้องแดดแดดแดดฮ้อนพี่น้องอย่าแต่ฝนตกมื้อแลง มาดังไฟพี่น้องอยู่ภูอยู่ผามื้อนี้ ดังไฟจีหนังพี่น้องนี่ <laughs> จีหนังควายหนังงัวพี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้องดังไฟจี กับบรรยากาศพี่น้องธรรมศาสตร์ทั้งภู สุดยอดพี่น้องบรรยากาศวันนี้ <laughs> ดังไฟจี นี่ปิ้งปลาหมึกพี่น้องนี่ ปิ้งปลาหมึกกินก็ขอเที่ยง เห็ดก็ได้พอสมควรละพี่น้องนี่ดิเห็ด เห็ดก็ได้พอสมควรแล้วแล้วก็มีกล้วย แล้วก็เมี่ยงไม้พี่น้อง
ยังไม่ไข่เบิ่งกันนะ ได้หลายอยู่เลย
เมี่ยงข้ามได้ประมาณสักสามสิบตัว หาพี่น้องเอาเคียน้ำกันเด้อบันเด้อ หลังไฟจีหนังพี่น้องเอ้ยพริกก่อน โอ้ใหม่แล้วอันนี้ กับบรรยากาศพี่น้องสุดยอดเลยมื้อนี้ปิ้งปลาหมึกความเฮามื้อนี้ ข้าวเที่ยง กินข้าวกินน้ำแล้วก็ลุยต่อพี่น้อง เอาพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันเด้อบัดนี้เด้อ ครับพี่น้องหลังจากที่เฮากินข้าวเที่ยง ย่างขึ้นมาตั้งภูเรื่อยๆพี่น้อง มาเราเบิ่งผมเจ๊กมหัง มาปล่อยให้ละโงกเหลืองพี่น้องเลย นี่พี่น้องสี่ดอกนี่
งามงามไม่ได้เอากระยังมาเนาะแบบกระยังตก
เห็นสี่ดอกพี่น้อง แล้วก็เห็ดละโงกขาวอีก อยู่ทางหลังพี่น้องเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน แสดงว่าคนบ่มาหาพี่น้อง เอาอันขี้ดินออกดีๆ
อืม
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพุ่นนะ เห็นบ่พี่น้องแหล่ๆพุ่นนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว เฮ็ดก็อยากหาฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย จังบ่บานนี่ ตั้งเทิงพุ่นเขาบ่ได้หาบ่ว่ายังขึ้นไปอยู่ รอขึ้นไปเทิงพี่น้องเพื่อมันเห็นอีก
โอ้ ตัดออกแล้วเนาะขี้ดิน
อืม
เขามาหาได้ไหมเขาหาเขาคนเอา
ได้แมงข้ามแมง
ค่ะ
แมงข้ามนี่ประมาณ สามสิบสี่สิบตัวแล้วพี่น้องหาเห็ดละโงกมานำ
คุมไว้เนาะ
เออผมไว้ มาเบิ่งเห็ดละโงกขาวพี่น้องบัดนี้ นี่พี่น้องนี่ อันนี้ดอกหนึ่ง อันนี้สองดอกพี่น้องนี่ นี่สองดอกนี่งามๆเนี่ยโอ้ดอกงามๆเลยพี่น้อง ดอกไม้ธรรมศาสตร์พี่น้องเนี่ย ธรรมศาสตร์สร้างไม้เลยครับพี่น้องงามงาม
นี่คือดอกงามแท้นี่ แข็ง
แข็งหรอวะ
อืม
แดดร้อนพี่น้องตอนนี้กำลังแดดแห้งเลย สี่ดอกเนาะ
บ่แม่นไฟมันบ่อันนี้
รวมสอง รวมสองหมองเป็นแปดดอกพี่น้อง ย่างหาไปเรื่อย
บ่แม่นไข่มันบ่
ทางอื่นเขาเจ้าน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยทางนี้เฮ็ดละโงกออก แดดก็ร้อนพี่น้องมื้อนี้
พักเร็วแท้เนาะ
ไป
หาอ่อน
พี่น้อง ไปลุ้นต่อว่ามันสิได้บ่ขึ้นไปเทิงของเราพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาเก็บเห็ดมา ตอนนี้ก็ประมาณสี่ห้าโมงแลงพี่น้อง มาสรุปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็ดละโงก พี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาว ไข่ใหญ่ๆมันอยู่ทั้งลุมพุ่นพี่น้องอยู่กับตาทั้งลุม แล้วก็ได้แมง แมงคามพี่น้อง ประมาณสามสิบสี่สิบตัวนี่แหละ ครับเอาไว้ซ้ำนี่เนาะคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจะได้เมื่อมันค่ำแล้วพี่น้องไง กับบรรยากาศทั้งภู ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม ช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บักหลายหลายในจะได้มีกำลังใจในคลิป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ